ค่ะ หลังจากบัวดินเราบานแล้วมันเหี่ยวแล้วนะคะ นิ้งสิบ่เก็บเมล็ดเขาหรอกค่ะ เราก็จะทำการถอนนะคะ ถอนที่มันเป็นช่อดอกนะคะเพื่อนๆ ถอนเพื่อที่จะให้ต้นมันฟักช่อดอกขึ้นมาใหม่นะคะ เป็นการบำรุงต้นไม่ให้เขาแก่ไปนะคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยจนแบบว่าให้ต้นมันเกิดเมล็ดอีหยังจั่งซี้นะ ต้นมันก็จะแก่จนเกินไปนะคะ นิ้งจะถอนออกทุกครั้งนะคะ ที่เขาบานแล้วนะคะ เป็นการบำรุงต้นมันเนาะ นี่ ดอกใหม่ยังมีอีกนะคะ ยังมีอีกอยู่ นี่ ก็ชูใจเนาะ เขาออกดอกให้ดูสวยมากเลย แล้วทีนี้เราก็บำรุงต้นให้เขานะคะ เพื่อที่เขาจะได้ต้นไม่โทรมนะคะ นิ้งจะดึงออกทุกครั้งนะคะเพื่อนๆ บัวดิน เพราะว่าเขาขยายพันธุ์โดยแบ่งหัวขยายพันธุ์ได้เลย เราไม่ต้องให้เขาเป็นเมล็ดก็ได้นะคะ แต่จะมีบางเว็บเพิ่นขายเมล็ดด้วยนะคะ เพิ่นก็จะปล่อยให้มันออกดอกจนเป็นเมล็ดนะคะ เพราะว่าการขายมันก็จะง่ายกว่าที่เราจะส่งตรงหัวพันธุ์ หัวของต้นพันธุ์นะคะ นี่ แบ่งปันแค่นี้ละค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ